إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เป็นที่รักของเราครับช่วงที่สองกับยาตีมรับอรุณครับวันนี้เสนอเรื่องราวของการใช้ชีวิตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนะครับการใช้ชีวิตของบรรดาซอฮาบะห์นั้น เป็นตัวอย่างนะครับเป็นต้นแบบในการที่เราสามารถที่จะปรับ นำมาใช้ในการดำเนินชีวิตของเราอยู่อย่างมีความสุขในแต่ละวันนะครับอย่างตัวอย่างของบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีเป็นนะครับสถานภาพของซอฮาบะห์ของท่านนบีเนี่ย นะครับถ้าพูดถึงสัมมาอาชีพก็ไม่แตกต่างกันนะครับในด้านของความเป็นอยู่นะครับร่วมกันอุนซุรูอิลามายาลิซิลซิกลิลวัลอินฟิลมัสยิดนะครับลองดูนะครับว่ามัสยิดของท่านนบีนะครับเป็นอย่างไรนะครับมัสยิดของท่านนบีนะครับเป็นที่แห่งการเรียนรู้ การแนะนำ เรื่องราวของอิสลามนะครับก็จะมีบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีนะครับในณที่นั้นนะครับมีความแตกต่างทางด้านสัมมาอาชีพวะกัซซัมมะซุนูฟันวะอันวาอันมินันนาสฟะฮาซาฮุวะฟัลลาฮุลลซีรอไอตะฮูฟินนะฮาริฟิลฟิลฟีฮักลิฮี เอ่อเราจะเห็นนะครับว่าณที่นั่นที่อยู่ร่วมอยู่กับวงการเรียนรู้ จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีทั้งใครครับ มีทั้ง ชาวสวนอัลฟัลลาห์นะครับฟัลลาห์ก็คือชาวสวน อัลลซีรอไอตะรอไอตะฮูฟิลนะฮาร์ฟิลฮักลี นะครับเราจะเห็นพวกเขาเหล่านั้นในเวลากลางวันนะครับที่อยู่ที่สวนของเขานะครับ ทำสวนนะครับดูแลปรับปรุงนะครับอาชีพของพวกเขา วะฮาวะซะกอตอายิรุลลซีรอไอตุยะซาอุนดาละแล้วก็จะเห็นผู้ที่ใช้แรงงานเหล่านี้นะครับคนใช้แรงงานเพราะในเวลานั้นสวนเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นของชาวยะฮูดนะครับเป็นคนงานเป็นกรรมกรเป็นผู้ที่รับจ้างนะครับในชีวิตของเขายัสกอนาคีฟีบุสตาดินยะฮูดีนะครับเหล่านี้ก็จะเป็นคนงานผู้ที่ใช้แรงงาน นะครับทำงานมีอาชีพการงานต่างๆวะฮาซาฮุวะตาจิรุลลซีรอไอตุฟิสซูกิลมะดีนะห์ยาบิยะนะครับแล้วก็จะเห็นนะครับเช่นกันว่า บรรดาตุญาตนะครับบรรดาพ่อค้านักธุรกิจนะครับคนที่ทำการค้าซึ่งเราจะเห็นเขาได้นะฟิซุกิลมะดีนะห์นะครับอย่าไปกำลังทำการค้าขายนะครับนี่ก็คือความแตกต่างวะฮาซาฮุวะซอนนาอุลลาซีนะครับก็คนที่ ทำงานนะครับในโรงงานเช่นนะเวลานั้นก็จะมีโรงงานเหล็กก็มีนะครับโรงงานผ้า อะไรประมาณนี้ก็จะมีความ อาชีพที่มีความแตกต่างกันวะไลสุลอานอิลลาตอลบุนนะครับแต่ณเวลานี้เมื่อเขาพวกเขาได้อยู่กับท่านนบี บรรดาทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงไลซะไลสุลอานอิลลา ตอลบุลนะครับก็คือเป็นเปรียบเสมือนกับนักเรียน ที่เรียนรู้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ้าจะเปรียบเทียบแล้วนะครับมัสยิดของท่านนบีเนี่ย ถูกรวมไว้ด้วยกับบรรดาผู้ที่มีความหลากหลายทางด้านอาชีพณเวลานั้น นะครับ เหล่านั้นนะครับเปรียบเสมือนกับว่าเป็นโรงเรียนยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับมัสยิดมะนบวีเนี่ยเป็นนะครับเป็นอามานยี่สิบสี่ชั่วโมงตลอดมาจนกระทั่งถึงณปัจจุบันตลอดมาจนกระทั่งตลอดไปจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์เป็นอามานยี่สิบสี่ชั่วโมงที่บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีละหมาดเรียนรู้จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับนั่นคือ บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะตารอกูอะฮลิฮิมวะฮุมฟีฮานิอิไลนะครับบิอันฮุซามิอูคือไปเพื่อที่จะรับฟัง นะครับเพราะรู้เรียนรู้พวกเขาได้รู้ว่าคุณค่าของผู้ที่เรียนรู้ผู้ที่แสวงหาความรู้เป็นยังไงนะครับอันนะอันนันวะลาอิกะตะลาตาลาตา ดอนาอู อาจดี ตะหานะครับ รู้จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าผู้ที่เขาอยู่ในหนทางแห่งการแสวงหาความรู้เนี่ยพี่น้องครับมาลาอิกะฮ์จะกางปีกให้กับเขานั่นคือการให้เกียรติ มาลาอิกะฮ์จะอยู่ร่วมกับผู้ที่เขานั้นเรียนรู้อยู่ร่วม ในที่ณสถานที่ที่มีการรำลึกนึกถึงอัลลอฮ์สถานที่ที่มีการเรียนรู้ ความเมตตาความกรุณาความปราณีของอัลลอฮ์ครับเขาเรียนรู้แล้วอย่างนี้ครับพี่น้องครับเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาได้ปฏิบัติเมื่อเขาได้ซามิอูได้ยินจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการที่แสวงหา ลิตอลาบินอิน วาริดอริดอบิอาซอนะนะครับก็คือมีความรู้บิมาซอนะคือเรียนรู้แล้วก็แสวงหาความพอพระทัยจากอัลลอฮ์จากความรู้ที่อัลลอฮ์ทรงเมตตาดิอันนะฮุมซามิอูนะครับพี่น้องที่รักของเราครับ บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีเมื่อฟังเรื่องราวจากท่านนบีพวกเขาสงบนะ นะครับมีความรู้สึกปรารถนามีความรู้สึกอยากจะเรียนรู้จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเปรียบเสมือนกับว่าณสถานที่มัจลิสแห่งการเรียนรู้กับท่านนบีเนี่ย ถึงขนาดมีความสงบถ้าจะเปรียบเทียบแล้วเหมือนกับว่า เวลาที่นกบินมาเนี่ยนะครับนกมันก็นึกว่าขอนไม้อะคือความสงบ นะครับที่จะน้อมรับฟังท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือ กานาอาลารุอูซิฮิอัตตอยนะครับก็เหมือนกับว่า นกถ้าบินมาถ้ามันเห็นเนี่ยมันก็คือนึกว่าเป็นขอนไม้แหละมันก็จะคือ ซอฮาบะห์ของท่านนบีจะมีความสงบนะครับในการฟังเรื่องราวจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีเฝ้าระวังนะครับไม่กล้าที่จะรบกวนนบีนะครับเกรงไปว่าขณะที่เขาอาจจะ ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่รบกวนนบีอาจจะไป อยู่ในช่วงของการวะฮี เกรงไปว่าขนาดนั้นเลยนี่คือซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและพวกเขาก็จะเร่งรีบพวกเขาจะแข่งขันกันในความดีเหล่านี้นะครับฟังเรื่องราวต่างๆนะครับเมื่อเขาได้ ส่วนมากก็จะเป็นผู้ชายใช่ไหมมาที่มัสยิดหรือบางคนเนี่ยนะครับบางท่านอาจจะไม่ได้อยู่ณเวลานั้นซอฮาบะห์ก็มีวิธีการอย่างไรว่าก็อัน กะซีรุมินันนาสอาลาตะตนาวะบาวะอิซากอบะอะฮดิฮิมอันอันมัจลิซินรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อมีคนหนึ่งคนใดที่ไม่ได้มา อาจจะติดธุระหรืออาจจะอยู่ที่อื่นนะครับซอฮาบะห์เขามีพิธีการถ่ายทอดดังนี้ครับเมื่อคนหนึ่งคนใดที่อาจจะไม่ได้อยู่ณที่นั่นนะครับซอฮาบะห์ของท่านนบีก็จะนำเอาเรื่องราวที่ฟะยักฟรุเอามีมาดารูฟินมัจลิส มินมินจากคำกล่าวของท่านมินหะดีซินรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็คือเมื่อรู้นะครับก็มีความเป็นห่วงคนอื่น นะครับเมื่อคนหนึ่งคนใดไม่ได้ไปนะครับติดธุระหรืออะไรก็แล้วแต่ ซอฮาบะห์ของท่านนบีก็จะนำข่าวนี้ไปบอก เช่นวันนี้เรียนรู้อะไรมาวันนี้เรียนรู้เรื่องไกฟยะตุสศอลาห์การละหมาดอย่างไร นะครับการ ทำมาอาชีพในสิ่งที่จะเสร็จทราบได้อัลลอฮ์ทรงพอพระทัยก็ทำอย่างไรอะไรประมาณนี้พวกเขาก็จะไปบอก ครับเร่งรีบเอาคำพูดของท่านนบีไปบอกกับคนเพื่อนๆคนอื่นด้วยกับความเป็นห่วง นะครับนั่นคือซอฮาบะห์ของท่านนบีนะครับว่ามานาซาลา ฮาอุลานะครับพวกเขานั้นจะไม่ล่าช้าเลยนะครับในการที่จะนำเอาข่าวคราวต่างๆหรือจากคำพูดของท่านนบีนะครับคำแนะนำของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปบอก ครับนั่นคือ เมืองมะดีนะห์นะครับเป็นเมืองแห่งความหวังเป็นเมืองที่เป็นต้นอย่างเป็นตัวอย่างที่เราได้เห็นว่าซอฮาบะห์ของท่านนบีครับมุมานะบากบั่นวิริยะอุตสาหะในการที่จะเรียนรู้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือเมื่อท่านนบีได้พูดถึงความเป็นพี่น้อง อย่างที่นำเรียนครับว่าซอฮาบะห์จะไม่ย้ายอายะห์จนกว่าจะได้อามาน ซอฮาบะห์จะไม่ละเลยไปถ้าหากว่าท่านนบีได้แนะนำส่งเสริมสนับสนุนหรือชี้แนะเช่นตัวอย่างเรื่องของความเป็นชาวอันซอรและก็ชาวมุฮาญิริน ถ้าสังคมเป็นแบบนี้เป็นนะครับ มันจะทำให้สังคมนั้นมีความสุขมากนะครับเราย้อนไปนิดหนึ่งนะครับว่าชาวมะดีนะห์หรือชาวเมืองยัสริบเดิมเนี่ย เรียนรู้จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก่อนหน้านั้นชาวมะดีนะห์นะครับหรือชาวเมืองยัสริบนะครับมีอัลคอสรอสเนี่ยเป็นกลุ่มชนใหญ่ๆ ที่ มีการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ตลอดนะครับการทำร้ายรังแกกันการเหยียดหยามซึ่งกันและกันแต่เมื่อมีคนหนึ่งคนใดนะบุคคลสองกลุ่มจะเอาคอสรอสเนี่ยนะครับคิดว่าทำอย่างไรนะที่จะให้ ความสุขให้ผู้คนที่หมางเมินกันบาดหมางกันทะเลาะกันหยุดสิ้นเรื่องนี้เสียที พวกเขาจากใครคนใดคนหนึ่งได้รู้ว่าแท้จริงที่จริงและที่เมืองมักกะฮ์นะครับมีชายคนหนึ่ง ที่ชื่อมุฮัมมัดหรือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับนำเอาข่าวดีจากฟากฟ้าแล้วก็บอกว่าท่านนั้นเป็นรอซูลของอัลลอฮ์นำเอาข่าวดี เช่นกันครับพี่น้องครับการที่คนหนึ่งคนใดจะแสวงหาสิ่งที่ดีอัลลอฮ์จะทรงนุสเราะห์อัลลอฮ์จะทรงช่วยเหลือนะครับเมื่อมีคนที่คิดดีคิดการดีเนี่ย อัลลอฮ์ก็จะทรงสนับสนุนนะครับดังเช่นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนั้นรู้สึก ไม่ได้ท้อแท้นะครับจากการที่ท่านได้สูญเสียบุคคลเป็นที่รักของท่าน ครับ แล้วก็ท่านหญิงคอดียะห์แล้วก็ท่านอบู ท่านอบูตอลิบเสียชีวิตไปช่วงนั้นเป็นช่วงที่ท่านนบีถึงแม้จะมีความรู้สึกปวดร้าวถูกดูหมิ่นดูแคลนต่างๆแต่ท่านก็พยายามที่จะหาที่ สถานที่ใหม่สถานที่จากคนจากเมืองไกลที่เขาจะได้ท่านนบีจะได้แนะนำอิสลามนะครับปีนั้นเป็นปีส่วนทุกปีของ เมืองมักกะห์เนี่ยเป็นน้องครับ ชาวยัสริบหรือชาวเมืองมะดีนะห์ จะเอาคอสรอสเนี่ยครับเขามาทำการมาตอวาฟกะบะห์ซึ่งนะเวลานั้นก็ครับไม่ได้มีการทำแบบฮัจญ์แบบสมบูรณ์อย่างที่เราทำก็คือฮัจญ์ในช่วงก่อนๆแต่ว่าชาวเมืองต่างๆนะครับเขาก็จะมายังทุกๆปีเนี่ย เขาจะมายังเมืองมักกะห์นะครับก็เพื่อที่จะมาร่วมในการทำมาเยี่ยมเยียนกะบะห์ณเวลานั้นแต่ไม่ได้เป็นพิธีกรรมอย่างฮัจญ์ในปัจจุบันนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านมีความหวัง กับคนแดนไกล นะครับณ เมืองมักกะห์ณเวลานั้นนะครับใน ที่หนึ่งก็คือเรียกว่าอัลอักอบะอัลกอบะห์นี่เป็นเสาต้นหนึ่งนะครับเวลาที่เราไปทำฮัจญ์เนี่ยนะครับเราก็จะไปขว้างเสาท่านนบีถึงแม้จะเจ็บปวดรวดร้าวมีความระทมทุกข์อย่างไรท่านก็ยังมีความหวังว่าถึงแม้ว่าชาวมักกะห์ชาวตออีฟนะครับจะไม่ เรียนรู้สู่อิสลามจะทำการขัดขวางทำการข่มเหงรังแกท่านอย่างไรก็ตามแต่ท่านไม่หยุดในการที่ จะเผยแพร่อิสลาม ท่านพยายามที่จะเสาะหาหรือจะแนะนำนะครับเพราะจริงๆแล้วในช่วงของฮัจญ์ณเวลานั้นเป็นนะครับจะไม่ค่อยมีใครสนใจใครเท่าไหร่หรอกทุกคนก็จะมุ่งหวังมาแต่ท่านนบีด้วยกับฮิกมะห์ของท่านนะครับท่านพยายามที่จะติดต่อกับคนแดนไกล และอัลลอฮ์ก็ทรงให้นะครับเอาคอสรอสคนส่งพวกนี้เหล่านี้มาแล้วก็ได้มีโอกาสเข้าพบหรือได้พบกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีแนะนำอิสลามให้กับชาวชาวเมืองยัสริบหรือชาวเมืองมะดีนะห์เขาเหล่านั้นรับอิสลามครับเป็นน้องครับเริ่มเท่าไหร่ เริ่มจากการรับอิสลามแรกๆเนี่ย ประมาณสิบคนหรือสิบกว่าคนสิบกว่าท่านเท่านั้นเอง นะครับเขาได้เห็นกันเขาเขาได้เรียนรู้จากท่านนบีและพวกเขาก็ประกาศ รับอิสลามกับท่านนบี แล้วก็พยายามที่จะเชิญชวนท่านนบีไปสู่เมือง ยัสริบหรือเมืองมะดีนะห์นะครับเริ่มจากนั้นเวลาที่เราทำงาน ทำงานรับใช้ศาสนาของอัลเลาะห์บางทีไม่ได้อยู่ที่ จำนวน แต่หากว่าเราทำแล้วรู้สึกโอ้รู้สึกไม่สบายใจจำนวนคนน้อยเหลือเกินพี่น้องครับดูท่านนบีสิ เป็นตัวอย่างแห่งความสวยงามนะครับชาวอันซอรมาพบกับท่านนบีแล้วก็สัญญากับท่านนบีว่าอินชาอัลลอฮ์ปีหน้าจะมาใหม่ ปีหน้าจะมาใหม่นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเมื่อกลับไปบรรดาเอาคอสรอก็ได้นำข่าวดีนี้ไปบอกก็มีผู้คนจำนวนหนึ่งนะครับที่รับอิสลาม แล้วต่อมาก็ขยายขยายขึ้นจากคนที่เคยเกลียดกันเคยทำร้ายรังแกกันเมื่ออิสลามไปสู่ณที่นั่นความสุขณเมืองมะดีนะห์ก็เกิดขึ้น นะครับบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นต้นครับ ในอีกปีหนึ่ง เอาคอสรอตเข้ามาอีกนะครับตอนนี้เพิ่มมานะครับสรุปแล้วในอากอบะครั้งที่สองเนี่ยนะครับ มีจำนวนซอฮาบะห์ของท่านนบีไม่ถึงร้อยท่าน ฉะนั้นเวลาทำงานนะครับศาสนาของอัลลอฮ์ก็แล้วแต่เป็นนะครับ มุ่งหวังในการเพื่อที่จะให้อัลลอฮ์ทรงพอพระทัยนั่นเอง นะครับจะมีคนน้อยสักเท่าไหร่ก็ตามแต่ไม่เป็นไร เมื่ออัลลอฮ์ทรงช่วยเหลือมันจะขยายกว้างไปเพราะการทำงานรับใช้ศาสนาของอัลลอฮ์พี่น้องครับ บางทีอาจจะไม่ได้ทันเห็น ความสำเร็จนั้นด้วยกับสายตาของเราก็ได้ นะครับอาจจะไม่ได้ทันเห็น ความสำเร็จนั้นในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เช่นพี่น้องเราเปิดโรงเรียนครับสถานที่เป็นฮาฟิซกุรอานก็ตามรานการเรียนรู้อิสลามต่างๆก็ตามอาจจะดูว่าน้อยแต่พี่น้องครับบางทีงานต่างๆมันไม่ได้ทันเห็นด้วยกับสายตาหรอก นะครับบางทีกลับไปหาอัลลอฮ์แต่ว่างานเนี่ยมันเพิ่มขึ้น นะครับมันเพิ่มขึ้นมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจากจำนวนน้อยไปสู่มากจากจำนวนน้อยไปสู่มากไปสู่มากแล้วมันก็เพิ่มขึ้นฉะนั้น สิ่งที่อยากจะนำเรียนก็คือเวลามีจำนวนน้อยนั้นยังไม่ต้องมีความรู้สึกอะไร ครับ อย่าไปน้อยใจ อย่าไปท้อใจว่าโอ้นี่บอกแล้วตามศาสนาอิสลามแล้วแต่ทำไมผู้คนยังไม่เพิ่มขึ้นนะครับก็ให้กำลังใจกันพี่น้องครับเช่นกันครับ ชาวเมืองมะดีนะห์ก่อนที่จะมีชีวิตแห่งความสุขเนี่ย มาแล้วก็ปรากฏว่าในปีที่สองของสนธิสัญญาอัลอกอบะห์นะครับก็นัดพบกับท่านนบี นัดพบกับท่านนบี เพิ่มมาประมาณนะครับไม่ถึงร้อยท่านนั้นมีผู้หญิงด้วยนะครับ มีครอบครัวหนึ่งนะครับท่านหญิง ที่เป็น ที่ เป็นผู้ที่ติดตามสามีของเธอมาด้วยนะครับท่านหญิงนาฟิซะหรือท่านหญิง ที่อยู่อุมมุอิมารอเนี่ยมานะครับปรากฏว่าถ้าจะบอกแล้วความสำคัญ การมีส่วนร่วมมีบทบาทนะครับจากเมืองมะดีนะห์เนี่ยมีท่านหญิงอุมมุอิมารอหรือท่านหญิงนาฟิซะเนี่ยมาแล้วก็บอกกับท่านนบีนะครับว่านบีฉันรับอิสลาม สามีฉันรับอิสลาม แล้วก็ ลูกของฉันสองคนก็รับอิสลามคือครอบครัวนี้มาด้วยนะครับมาพบกับท่านนบี นะครับรับอิสลามหมดเลย เสร็จแล้วก็บอกนบีฉันเป็นคนที่จะชอบไปบ้านใครบ้านผู้หญิงคือฉันสามารถที่จะคล่องตัวมากถ้าหากว่าใช่ท่านนบีจะบอกอิสลามแนะนำอิสลามเบื้องต้นฟัรดูอีนอะไรประมาณนี้แล้วก็ไปบอกฉันจะทำหน้าที่ในการที่จะนำเอาข่าวอิสลาม เรื่องราวอิสลามไปบอกและปรากฏว่าบทบาทของผู้หญิง ทุกๆเหตุการณ์ที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์อิสลามจะมีพลังของมุสลิมะ พลังของมุมินะ พลังของผู้หญิงนะครับอิบราตุลมุมินะที่มีความศรัทธาเหมือนกับเรื่องราว ของสนธิสัญญาอัลกอบะห์ที่เธอได้ทำหน้าที่ก่อนที่ท่านนบีจะ อพยพจากมักกะฮ์ไปสู่เมืองมะดีนะห์ปรากฏว่าบรรดามุสลิมะนะครับมากมายที่รับอิสลามด้วยกับสาเหตุที่ท่านหญิงอุมมุอิมารอและท่านหญิงนาฟิซานำอิสลามไปบอกนี่คือความสำคัญ ครับฉะนั้นชาวเมืองมะดีนะห์เป็นนะครับความสุขของพวกเขา สิ่งหนึ่งที่ท่านนบีได้ทำก่อนที่จะเรื่องราวของอาฮะญะตุฟี เมืองมะดีนะห์เนี่ยเป็นนะครับ ความเป็นพี่น้อง คนเราถ้ามีความรักใคร่กันแล้วมีความรู้สึกดีด้วยกันแล้วมีความรักมีความเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยเป็นนะครับเรื่องอื่นมันจะไม่มีมาหรอก นะครับถ้ามีความเป็นห่วงจะต้องสร้างความเป็นห่วงสร้างความเป็นพี่น้องจริงๆให้เกิดขึ้นในสังคมก่อน เหมือนดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อท่านไปยังเมืองมะดีนะห์ สิ่งแรกๆงานแรกคือสร้างมัสยิดกูบะนะครับมันกูบะก่อนที่จะเข้าไปเมือง อ่าเมืองเมืองมะดีนะห์สร้าง สถานที่พักหัวใจ สถานที่เป็นส่วนรวมก็คือมัสยิดนะครับหลังจากนั้นเมื่อท่านนบีเข้าไปยังเมือง มะดีนะห์ท่านนบีทำอย่างแรก นะครับอันนี้เป็นต้นแบบอันนี้สามารถที่จะมาผนวกใช้กับปัจจุบันได้คือสร้างความเป็นพี่น้องก่อน ชาวมุฮัจิรีน ครับ อพยพมาไม่มีอะไรมาเลยนะ มีแต่หัวใจที่มีความมั่นคงต่ออัลลอฮ์นะครับท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาฟซอฮาบะห์ของท่านนบีท่านอบูบักรท่านอุมัรหรือหลายท่านเป็นนะครับทิ้งทั้งหมดที่เป็นทรัพย์สินเงินทองหรือบ้านเรือนทั้งหลายที่พวกเขามี นะครับมาเพื่อที่จะมาแสวงหาความพอพระทัยจากอัลลอฮ์ครับมาประมาณว่ามาแต่ตัวเลยแหละแต่หัวใจที่มีความมั่นคงต่ออัลลอฮ์ นะครับซอฮาบะห์หลายท่านครับทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างมาเริ่มต้นใหม่เริ่มใหม่ที่เมืองมะดีนะห์ท่านนบีทำความเป็นพี่น้องท่านนบีให้เกิดการจับมือกัน ท่านนบีบอกว่าท่านนะเป็นพี่น้องกับคนนี้ท่านนั้นเป็นพี่น้องกันคือสลาย ครับละลายพฤติกรรมทั้งหมด ท่านนบีไม่ได้บอกว่านี่มักกะฮ์นะ อันนี้ยัสริบแต่นบีบอกว่านี่คือ ชาวมุฮัจิรีนผู้ที่อพยพมาและพวกท่านก็คืออันซอรก็คือผู้ที่ให้การช่วยเหลือการอพยพมานะครับการให้การช่วยเหลือซึ่งกันและกันซอฮาบะห์หลายท่านยินดีหรือทุกคนก็มีความยินดีมากครับเหมือนกับท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาเนี่ยนะครับ ท่านทิ้งทรัพย์สินทรัพย์สมบัติของท่านไว้ทั้งหมดเลยแล้วก็เดินทางมายังเมืองมะดีนะห์ ท่านนบีก็จับคู่ให้ท่านกับ คนที่ซอฮาบะห์ที่มีสวนนะครับมี ร้านค้าอะไรประมาณนี้ครับมีมี มีทรัพย์สินอาจจะว่าสถานที่ดีกับคนอื่นนิดนึงนะครับแต่ท่านอับดุลเราะห์มานบินอาบอกอย่ากระนั้นเลยขอบคุณในสิ่งที่ท่านจะให้กับฉัน ยินดีในสิ่งที่ท่านนบีได้ให้ท่านกับฉันได้เป็นพี่น้องกัน ความเป็นพี่น้องไม่ใช่เพียงแค่คำพูด นะครับไม่ใช่เพียงแค่เพียงคำพูดเท่านั้นแต่ยินดีพร้อมที่จะปฏิบัติดังสิ่งที่ท่านนบีได้แนะนำถึงความเป็นพี่น้อง ท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาฟซอฮาบะห์ของท่านนบีบอกว่า ช่วยชี้ทางตลาดไปตลาดดุลละนีอิลซุกนะครับแนะนำที่ว่าฉันจะไปตลาดจะไปทำเริ่มต้นค้าขายจะไปที่ไหนดี นะครับนี่คือซอฮาบะห์ของท่านนบีแล้วก็อยู่ร่วมกับท่านนบีความรักเกิดขึ้นจนกระทั่งก็มาสู่ในเรื่องราวของการอยู่ร่วมกันด้วยกับความสุข นะครับในเมืองมะดีนะห์ชีวิตพวกเขาเหล่านั้นเป็นชีวิตต้นอย่างนะครับเป็นชีวิตที่เป็นตัวอย่าง จนกระทั่งครับเหตุการณ์ของบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยพี่น้องครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อมีการเรียกร้องเชิญชวนฮัตตาอิซานาดามุนาดี มุนาดินจิฮาดครับเมื่อมีการเรียกร้องไปสู่การจิฮาดซอฮาบะห์ก็จะปฏิบัตินะครับ จะไม่ อยู่อย่างเฉยๆหรอกนะครับเมื่อรู้รู้เมื่อมีการเรียกร้องไปสู่การจิฮาดนะครับ อิมฟิรูกิฟาฟาวะซีกอลาวายาฮิดูบิอัมวาลิกุมวะอัมฟุสกุมฟีซาบีลิลละห์ บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีออกไปในหนทางขอร้องถึงแม้จะมีความยากลำบากยามสะดวกยามสบายอย่างไรก็ตามทุกๆสนามสถานภาพเมื่อมีการเรียกร้องเชิญชวนไปสู่ หนทางของอิมฟิรูกิฟาฟาวะซีกอเราครับไปถึงแม้จะมีภารกิจอะไรพวกเขาจะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ไปตามคำเรียกร้องไปสู่การญิฮาด นั่นคือซอฮาบะห์ของท่านนบีณเมืองมะดีนะห์พี่น้องครับนี่คือตัวอย่างหนึ่งที่อยากจะนำเรียนว่าหากว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลง เราไม่มีแบบพิมพ์เขียวเราไม่มีแบบอย่างไหนหรอกครับที่จะทำให้ มีความมีชีวิตชีวาเกิดขึ้นนอกจากเราจะเรียนรู้เรื่องราวของท่านนบีและบรรดาซอฮาบะห์ที่ชีวิตในเมืองมะดีนะห์เนี่ยเขาอยู่กันอย่างไรแล้วเราก็นำมาสู่การเรียนรู้นะครับแล้วทำให้การมีชีวิตชีวาของสังคมเกิดขึ้นเหมือนกับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้ชาวอันซอรและก็ชาวมุฮาญิรอยู่กันได้มีความสุขครับนั่นคืออัลฮายาตุฟินมะดีนะติรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ อ่าสิ่งนี้เองครับอยากจะนำเรียนกับพี่น้องครับจะเตรียมรับอรุณในเวลาเช้าๆครับเดี๋ยวเราก็ ช่วงนี้นะครับวันศุกร์นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสักครู่แบบคุณครูอับดุลลอฮ์ อาดัมนะครับยาตีมาเก็ตหลังจากนั้นพี่น้องครับพลาดไม่ได้เลยนะครับกับสำหรับข่าวไอนิวกับบางอุมัตมาลากิมะครับวันนี้จากลาไปก่อนครับซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตาอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.